โกหกทั้งเพ พ่อเมสซีปฏิเสธ สาม เรื่องเท็จอนาคตของเมสซีกับปารีสแซงต์แชร์แมง คุณพ่อซูเปอร์สตาร์อาร์เจนตินาออกโรงเคลียร์เกี่ยวกับอนาคตของลูกชายกับเปแอสเช จอห์น เมสซี โพสต์โซเชียลมีเดียปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของลีโอ เมสซีกับปารีสแซงต์แชร์แมง อนาคตของกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินากลับมาเป็นเครื่องหมายคำถามอีกครั้ง เมื่อสัญญาที่จะหมดลงกับเปแอสเชในซัมเมอร์นี้ยังไม่มีท่าทีต่อสัญญาใหม่กันได้นะครับ อีกทั้งยังมีข่าวลือกับอีกหลายสโมสรรวมถึงข่าวลือที่เมสซี่ทะเลาะกับคริสตอฟ กันติเย่นะครับโค้ชของปารีสแซงต์แชร์แมงทว่าล่าสุดจอห์นเมสซี่ได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับเคลียร์ประเด็นของลูกชายเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างก็มี สาม เรื่องที่จอห์นเมสซี่ออกมาปฏิเสธนะครับ คือ หนึ่ง นะครับ ลีโอเมสซี่ออกจากการซ้อมวันอังคารเนื่องจากมีปัญหากับกันติเย่นะครับโค้ชของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ สอง นะครับเปแอสเชไม่ยอมรับเงื่อนไขของเมสซี่ในต่อสัญญาฉบับใหม่ สาม นะครับ เมสซี่เรียกร้องค่าจ้าง หกร้อย ล้านยูโร ข่าวปลอมอย่าไปเชื่อพวกเขา เราจะไม่ยอมรับเรื่องโกหกแบบนี้อีกต่อไปนะครับ พ่อเมสซี่กล่าวว่าอย่างนี้นะครับ ทั้งนี้ยังไม่แน่ชัดว่าอนาคตของเมสซี่จะเป็นอย่างไรนะครับ หลังเปแอสเชเพิ่งกระเด็นตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ด้วยน้ำมือบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ